สวัสดีค่ะ พวกเรา P and A ค่ะ ปอยค่ะ
อ้อมค่ะ
พวกเรานะคะจะมา cover เพลงต่างๆของ อาร์ เอส และก็มิกาเซ่นะคะ เช่น
ของพี่เฟย์ฟางแก้วของวงโอลีฟชูก้าไอค่ะ
แล้วพวกเรานะคะอยู่โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ พวกเราก็ขอโทษนะคะถ้าเกิดวิดีโอของพวกเรานะคะผิดพลาดนะคะ แล้วก็วิดีโอเนี้ยค่ะ เราทำไปเพื่อความ
สนุกความบันเทิง
นะคะ เพื่อให้ว่าพวกคุณที่ชมก็สนุกตลกอะไรไปด้วยกันนะคะ
กล้าแสดงออกในทางที่เราชอบค่ะ อย่างเช่นเราชอบเต้นชอบร้อง ไม่ต้องกลัวค่ะแล้วอย่างแรกเอาลงเฟซเป็นพวกเราก่อน <laughs> ลงเฟซไปแล้ว มีคนไลค์สิบห้าคนค่ะ ถ้าเอารวมๆกันนะคะ
พอเราก็มีคนแชร์ต่อด้วยนะคะ
พอเรามั่นใจใช่ไหมคะ เรามั่นใจในตัวเอง รับรองค่ะ ลง YouTube เลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ค่ะ แล้วก็พวกเราก็ขอขอบคุณด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ